บางท่านไม่มาเราขึ้นแทนเพื่อจะได้รันต่อได้เลยโอเคนะคะโอเค ชมรมค่ะชมรมศิษย์เก่าทางคณะกรรมการคณะกิจกรรมอย่าลืมนะคะในช่วงพิธีการสมมุติว่าเรามอบเรียบร้อยแล้วจะเหลือท่านผู้ว่าเหลือท่านผู้อำนวยการเหลือประธานชมรม3ท่านนะคะพิธีกรก็จะเชิญมอบของที่ระลึก
ครับในลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์รพีพันธ์จันทรสาประธานชมรมศิษย์เก่าท่านผู้บริการมนัสนันราตรีหว่างผู้บริการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีมอบของที่ระลึกแด่ท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
สมมุติอิงเป็นผู้ว่าอิงเป็นผู้ว่า
ครูแคทรับของครับใครรับของผู้ว่า ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะที่ได้ให้เกียรติกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีครับขอเรียนเชิญท่านนะครับนั่งพักอย่างที่นั่งรับรองขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านประธานอีกครั้งหนึ่งคร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ ขอบพัระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีท่านประธานชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีค่ะ
บ ครับต้องถือได้ว่าต้องขอขอบพระคุณศิษย์เก่าทุกท่านนะครับที่ย้อนกลับมาณบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง เตือนความยิ่งใหญ่ความภาคภูมิใจที่เราจะบอกใครๆว่าเราคือลูกอาชีวะอุดรชาวน้ำตาลเหลืองอย่างสมภาคภูมิครับ
ใช่แล้วค่ะและก็ลำดับต่อไปนะคะจะพาทุกท่านย้อนกลับอดีตทบทวนความทรงจำในวันวานด้วยวีดิทัศน์ชุดนี้ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมภาพวันวานไปพร้อมๆกันเชิญค่ะ
เชิญครับ ภาพวันวานครับวีดิทัศน์อีกชุดหนึ่ง โอเคจบแล้วปิดเลย ปิดเลยครับปิดเลย
โอเค
ครับพอ
ก็ถือไปเลยค่ะ
จบวิดีทัศน์เสร็จแล้วก็จะเป็นไม่มีแจกรางวัลเนาะเพราะถูกไปแล้ว
ไม่แน่
ก็
ไม่แน่
ดูเวลานะครับแล้วก็ช่วงท้ายก็จะเป็นช่วงของการลาเวทีนะครับเพื่อส่งมอบให้กับโตเกียวมิวสิกก็จะประมาณนี้ใช่
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องโอเคท่านผอ.ท่านประธานชมรมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะไม่น่าจะมีนะคะโอเคขอบคุณค่ะฟังเพลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวประมาณ 18 นาฬิกาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีออฟซีนพิธีกร2ท่านเดี๋ยวจะพาเดินสัมภาษณ์สักครู่เดียวค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอซ้อมเฉพาะคนที่เชิญของพี่แอล ครูแคท standby ฝั่งนั้นตอนที่ผู้สนับสนุนรอบนึง นะครับ ครูกุ้งมาเป็นผู้มาแป๊บหนึ่ง มาเร็วๆเร็วๆ จะได้ คิว เอาตอนที่มอบของสนับสนุนเนาะที่มีป้าย นะครับที่มีป้ายพี่มีป้าย ช่วงแรกในการมอบนะครับจะเป็นผู้สนับสนุนมีประมาณ22ท่านนะฮะเอารายชื่อไว้ในมือและเรียงลำดับนะครับพอท่านมายืนปุ๊บเอาป้ายให้ท่านท่านจะถือป้ายเพื่อมามอบให้กับวิไล พี่แอนไปช่วยฝั่งนู้นก็ได้ เพราะตรงนี้ให้ป้ายขึ้นเฉยๆไม่ได้รับของต่อ เพราะว่าตรงนี้น้องเขาแค่สองคนคุณเจนจะสะดวกไหมตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวให้พี่แอนไปช่วยดีกว่าเพราะเจนเขาคุมการแสดงเนาะช่วงมอบเนี่ยเพราะว่ามันมีแค่ชมพู่มีแค่ต้อมีแค่ป๊อปมันจะได้มีคนที่พี่แอนมาเลย ไม่เดินมาฝั่งนี้เลย อีกรอบนึงอีกรอบนึง
แต่ว่าตอนจริงก็คือลงตรงนี้ได้เนาะ ตอนเชิญผอเสร็จแล้วบอกให้ผอ
เอาป้ายซ้อมอีกรอบนึง
ก็อยู่ตรงนี้เลยก็อยู่ตรงนี้เลย
แล้วพี่ก็ลงเลยเนาะ
เอากลับมาใหม่
อะไรนะ
แล้วพี่ก็อยู่ฝั่งนี้เลยเนาะ
อยู่ตรงนี้เลยใช่อ่ะ
เอากลับมาใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวไปให้แคป
เดี๋ยวนะพี่แอลเป็นคนแรกแคทเป็นคนสองไม่ แอลกับแคทเป็นคน ฟังนะ ลำดับที่หนึ่งสมาคมครูและผู้ปกครองวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีครับ จำนวนเงิน 50,000 บาทป๊อปเข้าชาร์จป๊อปรับเสร็จกองไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องเอาไปไหนไกลรับเลยเพราะว่ารับเสร็จแล้ว ก็เข้าต่อ พี่แอลรับโล่เดินไป ลำดับที่สองบริษัทแกรน ATS จำกัดมหาชนมอบเงิน ลีนมองปุ๊บส่งคืน อันนี้เนาะผู้สนับสนุนจะประมาณนี้ส่วนศิษย์เก่าไม่ต้องถืออะไรขึ้นมาฝั่งนั้นศิษย์เก่าก็คือรับโล่จากตรงนี้มอบแล้วลงเลย ไปเรียงป้ายให้มันตรงรายชื่อ
เก่าเดินมาตัวเปล่าป้ายรับโล่แล้วก็ลง
ลงเลย
ขอป้ายเลยค่ะ ขอป้าย
เอาป้ายคืนให้เขาไปเรียงไว้ทีนี้ตอนนี้มันจะช้าตรงที่เวลาโล่สับโล่อะมันต้องมีคนแบบ ต้องมีคนอยู่
พี่ลอยตรงนี้
ใช่ให้มันสับตรงพอดีส่วนป้ายเวลาป๊อปเอามากองเลยกองเลยกองเลย
แล้วก็ โอเค
โล่เกียรติบัตรให้มันรันต่อเนื่องหาคนมาเดี๋ยวเจนถ้าเขาเสร็จตรงนั้นเขาจะมาช่วยได้เพราะว่าเขาดูการแสดงอยู่ตอนนั้นหนูครูกุ้งช่วยก็ได้เพราะครูกุ้งไม่น่าจะมีได้เป็นผู้ว่าแล้วตอนนี้ใช่ครับ
ช่วงพิธีการให้เขาถอยอันนี้ออก
แล้วขยับออกเลยตอนนี้
เราเอาได้ออก
ขยับออกเลย
น้องรอนจ๋าตกลงป้ายเนี่ยยื่นให้แล้วก็ถือขึ้นมาเลยเนาะ
ให้เขาถือขึ้นมามอบ
โอเค
ให้เขาถือขึ้นมามอบให้วิไลแล้ววิไลก็เลยให้เกียรติบัตรเขา
จ้าจ้าน้องเจนบอกว่าตอนนั้นอ่ะจะเอาขึ้นมาตรงนี้เลยมันง่ายกว่า
นะ